สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านรับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ จะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรเป็นบ้างเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เรามาเริ่มกันที่ครับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะพบกับทางด้านแอสตันวิลล่าซึ่งคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมครับรับการมาเยือนของทีมสตีเวนเจอราร์ดนะครับโดยเกมวันนี้แอดมินจิกี้กับแอดมินปัตก็จะมาไลฟ์สกอร์กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ได้ความพร้อมล่าสุดครับจากงานแถลงข่าวก่อนเกมของทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะได้ทางด้านของเจมี่วาร์ดี้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งโดยจากการประเมินล่าสุดของทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับคาดว่าวาร์ดี้จะลงสนามได้ในค่ำคืนวันนี้แต่อาจจะต้องเริ่มจากการเป็นตัวสำรองก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเองเพิ่งกลับมาซ้อมได้อย่างเต็มที่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพลพรรคจิ้งจอกสยามนะครับเนื่องจากว่าวาร์ดี้เองเป็นดาวยิงคนสำคัญของทีมและการกลับมาครั้งนี้ครับก็อาจจะทำให้แฟนบอลเลสเตอร์เองรู้สึกมีความหวังในการคว้าแชมป์รายการฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่จะแข่งขันกับ ไอ เอส โรม่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับส่วนนักเตะรายอื่นที่ได้รับบาดเจ็บครับทั้ง วิลเฟรด เอ็นดิดี้ไรอันเบอร์ทานยังได้รับบาดเจ็บระยะยาวอยู่ครับแต่ทางด้านเบนโรเจอร์ครับจะได้แดนนี่วอร์ดครับกลับมาเป็นผู้รักษาประตูสำรองอีกครั้งหนึ่งครับจากแมตช์ที่แล้วที่เจ้าตัวได้กลับมามีรายชื่ออีกครั้งงั้นทำให้แมตช์นี้ครับแดนนี่วอร์ดก็จะกลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งครับส่วนนักเตะรายหนึ่งครับที่รับบาดเจ็บนั่นก็คือทางด้านบูบาการิซูมาเร่ที่จะไม่มีชื่อครับด้วยเหตุผลด้านส่วนตัวของซูมาเร่เองนะครับ แต่ความพร้อมล่าสุดของทางด้านเบนโรเจอร์ครับจะมีนักเตะให้หมุนเวียนใช้งานเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่าเขาเองจะต้องจัดการกับทีมในระยะเวลาสัปดาห์หนึ่งต่อสองแมตช์นั่นก็จะต้องมีการ rotation ผู้เล่นในบางตำแหน่งเพื่อให้เกิดความสดเนื่องจากว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับจะมีเกมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะพบกับแอสโรมาด้วยนะฮะอาจก็ต้องรอดูกันว่าโรเจอร์จะมีการปรับแท็กติกอย่างไรในเกมที่จะพบกับแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดซึ่งในเลกแรกครับเลสเตอร์ของเราบุกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไปก่อนหนึ่งประตูต่อสองแต่ถึงอย่างไรครับในวันนี้โรเจอร์เองก็คงจะเน้นอยู่นะครับเพราะว่าในตารางอันดับคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังพอมีโอกาสที่จะทำอันดับไปถึงอันดับที่เจ็ดได้นะครับซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายในการลงเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปฤดูกาลหน้าครับอันนี้ก็เป็นข่าวแรกนะครับสำหรับวันนี้ ไปต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับเป็นการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับ โดยในวันนี้ครับจากที่เราพอทราบกันนะครับว่าทางด้านเบนโรเจอร์เองจะมีการ rotation ผู้เล่นในบางตำแหน่งเพื่อให้เกิดความสดในเกมที่จะพบกับแอสโรมาในช่วงกลางสัปดาห์ครับ ในตำแหน่งแนวรับครับคาดกันว่าครับโรเจอร์จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควรนะครับโดยการให้โอกาสทางด้านเจมส์จัสตินลงมาเล่นในกราบขวาแทนทางด้านริคาโดแปราครับที่จะได้พักไปก่อนนะครับส่วนในรายของเซนเตอร์แบ็กครับคาดกันว่าโรเจอร์เองก็คงมีการพักทางด้านของจอร์ดี้แวนและก็เวลลี่โฟฟาน่าไปเพื่อเปิดโอกาสให้กับทางด้านชราชุนชูและก็ดานิเอลอามาตี้ได้ลงมาประจำการในแนวรับด้านแบ็กซ้ายครับ โรเจอร์เองคงมีการเลือกใช้ทางด้านของทิโมธีกาซันเย่มากกว่ารูโทมัสนะครับเนื่องจากว่าคาสตานเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีอาจจะทำให้โรเจอร์เลือกใช้นักเตะเบลเยียมรายนี้ครับส่วนในแดนกลางครับโรเจอร์ไม่มีตัวเลือกให้เลือกมากนักนะครับเพราะว่าในตำแหน่งแดนกลางมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บถึงสองรายนั่นก็คือทางด้านของวิลเฟรดเอดิดี้และก็บูบาการีซูมาเร่ส่วนทำชาติซาลูรี่ครับยังไม่สามารถขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้นะครับนั่นทำให้ยูริติโรมันครับเคนนันดิบริฮอเจมส์แมดิสันและนำปริเมนดี้จะลงเล่นร่วมกันในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนในแนวรุกกันครับคาดว่าโรเจอร์จะมีการปรับเปลี่ยนให้โอกาสทางด้านของอาเดโมรารูแมนหรือหรือแม้กระทั่งแพสซันดาก้าได้ลงมาเป็นตัวจริงอาจจะพักทางด้านของฮาวิบานที่ยิงประตูได้ในช่วงกลางสัปดาห์และพักทางด้านของเคเดชิเอเฮนโชไว้ด้วยนะครับส่วนกราบขวาครับต้องลุ้นกันว่าโรเจอร์จะใช้แมดิสันหรืออาจจะเป็นอายูเซเปเรสลงมาได้ร่วมแทน หรือไม่ก็อาจจะเป็นมาร์คออไบตันนะครับสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นการจับคู่กันระหว่างดานิเอลอามาตี้และชักราซูยุนชูแบ็กขวาเป็นเจมส์จัสตินแบ็กซ้ายเป็นทิโมธีกาซันเย่มิดฟิลด์ตัวรับครับปักหลักแดนกลางเป็นทางด้านนัมปริเมนดี้มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวใช้เคนนันดิวบริฮอลกับทางด้านของยูดิติเดมันครับตัวรุกเส้นฝั่งขวาเป็นเจมส์แมดิสันฝั่งซ้ายใช้ทางด้านของอาเดโมราลูแมนและหน้าเป้าน่าจะเป็นทางด้านของแพสซันดากาครับนี่ก็เป็น สิบเอ็ด เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ที่จะพบกับแอสตันวิลล่าอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมรักของพวกเราด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวที่สามนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการกลับมาจากอาการบาดเจ็บของเจมี่วาร์ดี้และจะพร้อมลงเล่นในค่ำคืนวันนี้ครับ ซึ่งจากการที่วาร์ดี้ครับฟื้นอาการบาดเจ็บร่างกายของเขาเองเนี่ยจนทำให้โรเจอร์ออกมาแถลงข่าวก่อนเกมว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้แต่อาจจะได้ลงในการเริ่มเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวจริงจะต้องรอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เจมี่วาร์ดี้ครับได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับและไม่ได้เล่นตลอด สองถึงสาม เดือนแรกนะครับกลับมาลงเล่นได้ในแมตช์ที่พบกับเบอร์ลี่และทำประตูได้รวมไปถึงแมตช์ที่เจอกับลีดยูไนเต็ดที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บครับจนทำให้ต้องพักอีกราว สามถึงสี่ สัปดาห์ และต่อจากนี้ไปครับวาร์ดี้จะกลับมาลงสนามให้กับพวกเราได้แล้วนะครับจากการประเมินของทางด้านเบรเจอร์และคาดว่าวาร์ดี้ครับจะมีส่วนร่วมในเกมค่ำคืนวันนี้แม้จะลงมาเป็นในฐานะตัวสำรองครับถึงอย่างไรครับก็เป็นข่าวดีสำหรับคนพักจิ้งจอกสยามนะครับเนื่องจากว่าหากวาร์ดี้ครับได้ลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็จะทำให้เขาเองอาจจะมีรายชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในแมตช์ที่จะพบกับ ไอ เอส โรม่า ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ King Power Stadium นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่าการขาดหายไปของยอดดาวยิงเนี่ยการมันทำให้แดนหน้าหรือว่าแนวรุกของเราลดประสิทธิภาพลงไปอย่างมากครับอย่างที่โรเจอร์ครับได้กล่าวว่านะฮะวาร์ดี้เป็นนักเตะคนสำคัญจริงๆเขาดีใจและพร้อมที่จะใช้วาร์ดี้ในการลงสนามครับเพราะว่าวาร์ดี้เองเป็นทั้งดาวยิงเป็นส่วนร่วมของทีมเป็นนักเตะที่มีการวิ่งเลี้ยงรายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและเป็นขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เราจะขาดไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้ฮะ เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็ยังอยู่ที่การแข่งขันในค่ำคืนวันนี้และช่วงระยะเวลานี้ครับ ซึ่งนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในแดนกลางครับมีผู้เล่นให้จับกัดจำเคลียร์นะครับเลยจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านเคนนันดิวบริฮอร์และก็ยูริตีเลมันอยู่ตลอดทุกสัปดาห์เนื่องจากว่าสองนักเตะรายนี้ครับเป็นนักเตะคนสำคัญในแดนกลางที่โรเจอร์จะต้องใช้ทุกๆแมตช์ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือว่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแม้ว่านโยบายของทางด้านโรเจอร์ครับจะมีการ rotation ผู้เล่นอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าทีมของเขาเองจะต้องเล่นสองแมตช์ต่อหนึ่งสัปดาห์แต่ถึงอย่างไรครับในแดนกลาง โรเจอร์เองก็ไม่สามารถที่จะ rotation ผู้เล่นได้มากนักเนื่องจากว่าการบาดเจ็บของวินเฟรดเอดิดี้และการไม่พร้อมลงเล่นของบูบาการีซูมาเร่รวมไปถึงทางด้านของฮัมซาชาดูรีครับที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นแกนหลักของเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ได้ก็ทำให้โรเจอร์ต้องจำใจใช้ทางด้านของตีเลมันและก็เคนนันดิวบิฮอร์อยู่ตลอดเวลาแต่ถึงอย่างไรครับโรเจอร์ก็ได้บอกว่าการฟื้นตัวของนักเตะสองรายนี้เป็นไปอย่างดีนะครับแม้ว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบแต่สองรายนี้สามารถพักฟื้นร่างกายและก็พร้อมกลับมาลงเล่นได้ในทุกๆแบบที่เลสเตอร์ซิตี้แข่งณปัจจุบันนี้ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสอง key man ในแดนกลางนะที่เราเองจะขาดไม่ได้ครับต้องรอดูกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เบรนแดน โรเจอร์จะมีการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มากี่รายเพราะว่าจากการประเมินขุมกำลังล่าสุดเนี่ยเราเองจะต้องมีการเสริมทัพในตำแหน่งแดนกลางหากเสียยูริตีเลมันไปนะครับอ่ะก็ต้องมารอดูกันว่าเบรนแดน โรเจอร์จะมีการวางแผนงานไว้อย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็ยังอยู่กันที่เกมแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะเปิดรังพบกับแอสตันวิลล่านะครับแต่มีการออกมาทำนายผลการแข่งขันจากเกจิชื่อดังนะครับนั่นก็คือพอลโมซันและก็มาร์คลอเรนสันครับซึ่งได้มองว่าครับในเกมวันนี้เบรนแดน โรเจอร์จะมีการ rotation ผู้เล่นอาจจะทำให้ขุมกำลังของเขาดูอ่อนลงครับบวกกับแอสตันวิลล่าครับที่ไม่ได้ลงเล่นมากว่า สองถึงสาม สัปดาห์ช่วงที่ผ่านมาครับก็จะมีความสดมากกว่าทีมของเบรนแดน โรเจอร์ครับและทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเพียงรายเดียวนั่นก็คือลูก้าดีนครับผิดกับทางด้านของทีมเบรนแดน โรเจอร์ครับที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างวิเฟตเอดิดี้และก็เจมี่วาร์ดี้รวมไปถึงจะมีการ rotation ผู้เล่นด้วยงั้นก็อาจจะมีการมองว่าในวันนี้ นักเตะนักเตะของเบรนแดน โรเจอร์จะไม่พร้อมลงเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงอย่างไรครับโรเจอร์เองก็อาจจะมองไปที่ฟุตบอลถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์มากกว่า การทำนายผลของพอลเมอร์สันและก็มาร์คโรลินสันครับก็ได้ฟันธงไปว่าทีมเลสเตอร์ซิตี้ไม่ดีพอที่จะรักษาแต้มได้ในคิงพาวเวอร์ครับโดยมองว่าครับเลสเตอร์จะเปิดรังพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสองครับอ่ะนี่ก็เป็นการคาดการผลการแข่งขันของเกจิชื่อดังในการทำนายผลคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามของพวกเราและก็สิงห์ผงาดนะครับอ่ะต้องรอดูกันว่าจะแม่นหรือเปล่าครับสำหรับพอลเมอร์สันและก็มาร์คโรลินสัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะบ้างครับก็เป็นที่เซอร์ไพรส์นะครับที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับได้ให้ความสนใจทางด้านของคริสเตียนอีริคเซนครับมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กรายนี้รวมไปถึงทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ของทางด้านอันโตนิโอคอนเต้ก็ได้สนใจนักเตะรายนี้กลับไปร่วมรังที่ ถิ่นสเปอร์เช่นเคยครับ จากการที่คริสเตียนอีริคเซนกับกลับมาลงเล่นได้จากภาวะหัวใจหยุดเต้นในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ กับทีมชาติเดนมาร์กนะครับแต่เจ้าตัวครับกลับมาลงสนามได้อย่างเซอร์ไพรส์และเซ็นสัญญาชั่วคราวจนถึงปลายฤดูกาลกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับทำให้อีริคเซนเองครับสามารถกลับมาลงเล่นได้และเจ้าตัวพัฒนาฝีเท้าและก็ฟอร์มก็ได้กลับมาอยู่จุดเดิมนั่นทำให้ได้รับความสนใจจากทีมอย่างจิ้งจอกสยามของพวกเราและก็ทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่จะต้องแย่งกันในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดจะต้องการเสริมขุมกำลังในแดนกลางก็อาจจะมีการเล็งไปที่คริสเตียนอีริคเซนซึ่งเป็นนักเตะมากประสบการณ์และสามารถลงเล่นได้เลยโดยเจ้าตัวไม่ต้องปรับตัวนะครับแต่ถึงอย่างไรครับทางด้านอีริคเซนเองแม้ว่าจะไม่มีค่าตัวเนื่องจากว่าเจ้าตัวจะฟรีเอเย่นแต่ก็จะต้องมีการแข่งขันในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับหากเลสเตอร์ซิตี้ต้องการนักเตะรายนี้ก็ต้องมีการประเคนค่าเหนื่อยระดับแสนปอนด์ให้กับทางด้านของคริสเตียนอีริคเซนอย่างแน่นอนครับอาจก็ต้องมารอดูกันว่าครับอีริคเซนเองเป็นนักเตะคนสำคัญของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดและก็ทีมชาติเดนมาร์กจะไปจม ร่วมหัวจมท้ายกับสโมสรใดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าเจ้าตัวเองในปีนี้ก็จะก้าวเข้าสู่วัย สามสิบ ปีแล้วนะครับอ่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่านักเตะระดับท็อปเนี่ยจะตบเท้าเข้ามาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ที่เลสเตอร์ของเราจะพบกับแอสตันวิลล่าครับซึ่งริคาโดเปร่าครับฟูลแบ็กคนสำคัญของเราก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าในค่ำคืนวันนี้เป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากทีมของเขาเองจะกลับมาลงเล่นในรังคิงพาวเวอร์สเตเดียมอีกครั้งในช่วงสามแมตช์เลยฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับทีมเลสเตอร์ซิตี้เองจะต้องบุกไปเยือนคู่แข่งทั้งสามแมตช์ในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งสองแมตช์ที่พบกับทางด้านนิวคาสเซิลและก็เอเวอร์ตันงั้นในวันนี้ครับทีมของเขาจะกลับมาเรียกความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลใน King Power Stadium ครับจะเป็นการยกระดับเกมแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นนะครับแล้วก็สร้างแรงกระตุ้นให้กับแฟนบอลด้วยนะครับนี่ก็เป็นการออกมากล่าวของริคาโดเปร่าครับที่เกมวันนี้ของพวกเราจะพบกับแอสตันวิลล่าซึ่งเจ้าตัวเองครับก็อยากแสดงความมั่นใจแล้วก็เก็บชัยชนะให้กับทีมของเขาเองเพื่อสร้างแรงจูงใจไปสู่แมตช์ที่จะพบกับโรม่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ